ก็นึกว่าเล่นกับบอทโธ
carry เกิดแล้วห้าวเหมือนกันนะท่านกวน ตอนนี้เกิดแล้วห้าวเลยนะคะ
คราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นแค้นสองปี แล้ววันนี้เนี่ยมี เอส ยี่สิบห้า Ultra ออกมาแล้ว ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Elite for Samsung Galaxy นะครับ
วันนี้ เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวใหม่ แรงปี๊ดแรงปี๊ด
แน่นอน Vapor Chamber มาแบบระบายความร้อนใหญ่กว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องบอกว่าถ้าระบายความร้อนไม่ดีอ่ะมันก็จะมีเรื่องของ frame rate มันจะตกแต่ถ้าระบายความร้อนดีเนี่ยมันจะเล่นลื่นได้ตลอดเวลา เฮ้ยคุณก็เอา
ใช้เราใช้สองมือเล่นเลยหรือว่าเอาแค่ข้อศอก
แต่ถ้าแพ้มาก็อย่าว่าอย่าอ้างข้อศอกแล้วกัน
ได
เอ้ อแพ้มาก็อย่าอ้างข้อศอกน้องๆบอกพี่อย่าปากแจ๋วพี่
ปรากฏแพ้ <laughs> แปลงล่าง
<laughs> นั่นตัวประเทศนั่นตัวประเทศ
เรามีริ้วล้อเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยริ้วล้อรออยู่เต็มเลย
เออ skill ป่าเราไม่ค่อยเก่งแต่ skill ปากเราอันดับหนึ่งนะครับ บอกเลย
อย่าร้องนะ
อย่าร้อง
ไม่เอาไม่เอาร้องไห้นะ
ไม่เอาร้องไห้
ได้โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
จริงๆแล้วเกมเนี้ยเราว่าจะต่อให้ทางอาติสักสิบคน เราอะเอาแค่สักห้าคนก็พอ
เราเราโฟกัสนดุจนะครับ
เออโอเคทีมแพ้แต่เราชนะคน
ห้านี่ ทีมแพ้คนชนะ โยขึ้นบนครับ
ขึ้นบนได้เลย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  โอ้ลื่นจัด โอ้แรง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 
ก็โซโล่ประเทศก็เรียบร้อยนะเมื่อกี้
อืม
เฮ้ยฝั่งเขาเก่งนี่หว่า สงสัยต้องจริงจังแล้วมั้งเนี่ย
เล่นสบายเลยเนี่ย เอ สิบห้า Ultra นี่ชิวๆไม่ร้อนเลยอันนี้เรื่องจริง
เอาจริงนะทุกคนทัชมันดีกว่าตอน เอส ยี่สิบสี่ Ultra เยอะเลยนะ
โอ้ยโถ่เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยดักคอนเข้าหลังเข้าหลัง
เฮ้ย โอ้ไป เฮ้ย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 
เอาเว้ย
อะไรวะน่ะใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 
มามา
เราต้องพิมพ์ไปบอกเขาหน่อยว่าจอยอยใช่จักรยานยนต์
โยมาไปยิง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 เฮ้ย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 
ชิงคันเซ็นชิงคันเซ็น
จริงกัน
เอออย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วก็นึกว่าเล่นกับบอทโธ
เฮ้ย
คนชื่อกลัวชนะนี่ไม่ธรรมดานะ
จะหมดแล้ว วิ่ง ไม่ได้
แพ้ว่ะ
ไปละ
เรียบร้อย
ไฟนี้เราชนะชนะแน่นอนแล้ว
โอ้โห
ย้ายโดดโดดม่วงพี่
โอ๊ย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 
เรียบร้อย เออ
โอ้โหอย่างตึง
เราคิวเยอะกว่าไงเน้นแบบว่าเน้นปากดีคิวเยอะ จบเกมแรกแล้วนะครับเพิ่งจบเลยนะเดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิเมื่อกี้ ยี่สิบเจ็ดองศาแล้วลอง iPhone ดูเป็นไงบ้าง
สามสิบเอ็ดองศา
เออ
เล่นในห้องแอร์
เล่นในห้องแอร์
เราก็มาดูกันทุกคนในเกมที่สองตอนนี้เมื่อกี้ถึงกับเงียบไปสักพักนึงเหมือนกันนะพี่มาร์ค แอบเงียบไปพักนึงเหมือนกันตึงตึงตึงอยู่
เมื่อกี้เหมือนไปแบบนิดนึงตรงด้านบนนะซ้ายบนนะเนาะ
เออตรงซ้ายบน
ช็อตซ้ายบนที่ตายหลายตัวนะอันนี้พลิกเลย
ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยโอ้ตายก่อน
รวบโอ้โหนิดนึงรวบได้โอ้โหนิดเดียว
สวยเบส สิวเซียนหายอะ
เยี่ยมจัดเยี่ยมจัดเยี่ยมจัด
เฮ้ยอะ เฮ้ย
สวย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  ได้ละป้อมหนึ่งได้ละป้อมหนึ่งไป
เฮ้ยกลาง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 
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมนี้พี่ดูเอง
ฝั่งเขาอ่ะคนที่เล่นแบบเซียนเลยนะคือโลม
หัวพี่ สวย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 
กำลังมันกำลังเฮไปเด้อกำลังเฮไปนะกำลังเฮไปนะ
นั่นละนั่นละ
กำลังเฮไปแล้ว
ได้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 ไหวชิว
กำลังเฮไปเอ้ย
เราอยู่ที่เดอร์สริยักษ์เดอร์สริยักษ์
ทันไหมทันไหมทันไหมฮึบฮึบไอ้เหี้ยติดอะไรวะน่ะใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 
มามา เออตายได้เหมาหมดเหมาหมด
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คุณฆ่าพี่มาร์คฉันไม่ได้เขาคือคนแบก
กลางนะกลางโดนด้วยได้อยู่ได้อยู่ต่อต่อที่ต่อ
เฮ้ย
สวย
สวย
เฮ้ย
ยาวได้ยาวได้ยาวได้
โอ้ยแข็ง
แข็งแข็งแข็ง
ยาวได้ยาวได้ยาวได้ โอ้แรง
อืม
โอ้ โอ้ถอยครับ
ถอยถอยเลย
แครี่เกิดแล้วห้าวเหมือนกันนะท่านควรตอนนี้เกิดแล้วห้าวเลยนะคะ
เดี๋ยววะหนึ่งนะ
จังหวะนี้พลาดไม่ได้เลย
ตายเกิดที่ ได้กบอ่ะได้กบได้อยู่ ตายเกิดได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหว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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยพี่สวยสวยสวยได้ตัวหนึ่งเออไหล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 
สวย เออแหละ
หายแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โธ่ คิวเยอะกว่าอย่าตายมากกว่านี้เราเราขอชนะคิวเราโดนย้ำแค้นนะครับเราไม่สามารถล้างแค้นได้
ยิงป้อมนะยิงป้อมนะยิงยิงคนนะ
ไม่มีป้อมแล้ว ไม่มีป้อมแล้วมึง
อะไรวะน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าคิวเราต้องเยอะกว่า
เออ
เอ อสองตาคิวเราเยอะกว่านะครับขออภัยนะครับ เรานับกันที่คิว
ถ้าเราปล่อยเขาเล่นอ่ะเราแพ้ได้เลยนะ
ใช่ครับ
เราปล่อยเขาไม่ได้จริงเขาเก่งมากเลยนะเราต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยเก่งกว่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราเจอเขาสิรอบนี้ก็ส่งตี๋โอกลับไปกินข้าวซอยแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
คราวที่แล้วสองหนึ่ง คราวนี้สองศูนย์ โอเคตอนนี้ครับหัวร้อนแพ้มาสองตาแต่ว่าเป็นไงครับเครื่องร้อนไหมฮะดู ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะอุณหภูมิห้องแอร์จริงๆแทบไม่ต่างเลยนี่สองเกมแล้วก็ frame rate ไม่ตกเลยนะ
ครับ
คือ Snapdragon แปด Elite for Galaxy นี่คือเฮ้ยของจริงจริงๆก็คือจากประสบการณ์นะลองมาทั้ง Samsung Galaxy Z Flip ซี โฟร์ แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ลองมาแล้วนะแต่อันเนี้ยต้องบอกเลยของจริงสุดจริง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra สำหรับสายเล่นเกมดีที่สุดของ Samsung Galaxy เลยครับรอบนี้